คำเตือน คลิปวิดีโอนี้สร้างขึ้นมาเพื่อความบันเทิง โปรดใช้วิจารณญาณในการรับชม ไม่สนับสนุนให้เล่นการพนันใดๆทุกชนิด เด็กอายุต่ำกว่า 18 ปี ควรได้รับการแนะนำจากผู้ปกครอง
สวัสดีครับแอดมินคิมนำโชคพารวยสวัสดีพี่น้องทุกท่านครับผม วันนี้นะครับผมก็จะพาพี่น้องนะครับ มาชมแนวทางนะครับหวยลาวพัฒนานะครับ สูตรชุด4ตัวพร้อมวิ่งนะครับในงวดวันที่19นะครับ เมษายนพ.ศ. 2564นะครับกับสูตรตำราเดินดีเหมือนเดิมนะครับสูตรนี้นะครับก็เข้ามาแล้วนะครับ9งวดซ้อนนะครับผม กับสูตรตำราเดินดีนะครับ ครับผมเข้ามาแล้วนะครับก็ฝากกดไลค์นะครับ กดติดตามนะครับให้ผมด้วยนะครับเพื่อเป็นกำลังใจนะครับให้ผมทำคลิปต่อไปนะครับผม ครับผมก่อนจะไปรับชมตัวเลขนะครับก็มาชมนะครับสูตรตำรานะครับผม นี่นะครับผมสูตรตำราเดินดีนะครับสูตรนี้นะครับแอดมินก็ได้มาแล้วนะครับ ตั้งแต่แอดมินนะครับอายุ18ปีนะครับตอนนี้ก็จะ40แล้วครับผม เพิ่งได้มีโอกาสนะครับเอามานำเสนอนะครับ FC พี่น้องนะครับมาออกอากาศนะครับผมได้รับชมรับฟังนะครับก็เข้านะครับ9งวดซ้อนนะครับผมพี่น้อง สูตรนี้ไม่มีขายนะครับผมมีแต่แอดมินคิมนำโชคคนเดียวนะครับ สูตรตำรานี้นะครับ ส่วนฉบับจริงนะครับอยู่ในเก๊ะนะครับสำหรับสูตรตำราหวยลาวพัฒนานะครับ แอดมินเอาไว้ในเก๊ะกลัวมันหายเลยลอกใส่สมุดใส่เขียนไว้นะครับผมอีกสูตรนั้นเดี๋ยวมันกลัวมันขาดนะครับ สูตรนี้นะครับไม่ธรรมดานะครับผมมาดูสถิตินะครับผมพี่น้อง สถิติ9งวดนะครับผมไม่เคยพลาดนะครับ9งวดซ้อนแล้วนะครับไม่หลุดนะครับ งวดนี้ไม่หลุดนะครับผมพี่น้อง ตั้งแต่งวดวันที่14นะครับผมพี่น้อง งวดนี้มันตรงกับวันแม่ของเราครับเขาเลื่อนออกมาเรื่อยๆนะครับผมพี่น้องหรือมาใกล้กันนะครับ ก็งวดที่จะนะครับผมพี่น้อง งวดวันพฤหัสนะครับผมพี่น้องให้เข้านะครับ3ตัวโต๊ด2ตัวบน2ตัวล่างนะครับผมพี่น้องสำหรับงวดพฤหัสนะครับผมพี่น้องก็เข้า3ทางเลยนะครับแล้วก็วันที่นะครับ5เมษายนก็เข้า ล่างบนนะครับ เข้า75กับ66นะครับสำหรับงวดวันที่8เมษาเข้า3ตัวโต๊ดบ้างนะครับแล้วก็2ตัวตรงล่างนะครับแอดมินได้ให้เด่นกับ7กับ9ไปนะครับก็เข้า93กับ17นะครับผมสำหรับแนวทางหวยลาวพัฒนานะครับเข้าตัวเด่นทั้ง2เลยนะครับผม ครับผมก็มาชมผลงานนะครับผมพี่น้อง แอดมินให้ไปตั้งแต่วันที่8นะครับผมนี่นะครับตั้งแต่วันที่8นะครับ ตั้งแต่วันที่8นะครับเลขที่ออกนะครับ เลขที่ออกนะครับ736ไม่ใช่นะครับผมพี่น้องเลขที่ออกมันออกตัวนี้2111793นะครับ เลขล่าง17เลขบน93นะครับ211793นะครับ ก็มาดูนะครับเลขเด็ดที่ให้ไปนะครับ เลขที่ให้ไปนะครับก็ได้7ได้6ได้9นะครับผมพี่น้อง6ก็ไม่เข้านะครับผม มาเข้านะครับแอดมินก็เน้นย้ำนะครับสายวิ่งสายลูดนะครับได้เด่นไปวิ่งเลยนะครับ เจาะนะครับเจาะเข้าอยู่นะครับนี่ครับ7117นะครับไปกลับนะครับ มี77 37 27 07 17นะครับที่แอดมินให้ไปนะครับผม เจาะเข้าอยู่นะครับ สำหรับสายวิ่ง7ก็โอเคอยู่นะครับสายวิ่ง6นี่คือหลุดนะครับ สายวิ่ง9นะครับผมแอดมินให้ไปนะครับ เข้าตัวเจาะเหมือนกันนะครับผมเลขที่มันชอบออกนะครับ39นะครับผมพี่น้อง93กลับนะครับเจาะให้69 29 09 79นะครับ39ก็เข้านะครับแล้วก็เข้าโต๊ดนะครับผมพี่น้อง739นะครับนี่นะครับ เข้าชุดโต๊ดนะครับผม ก็ถือว่าสูตรนี้โอเคนะครับผมพี่น้องก็คงจะใช้ต่อไปนะครับ มาลุ้นมาเชียร์กันนะครับในงวดวันที่12นะครับวันจันทร์ที่12เมษายนนะครับวันจันทร์ที่19นะครับขอโทษขอไปพี่น้อง วันจันทร์ที่19เมษายนพ.ศ. 2564นะครับว่าสูตรเดินดีนะครับจะเข้าต่องวดหรือเปล่านะครับก็มาชม กันต่อนะครับผมพี่น้อง ครับผมพี่น้องสำหรับสูตรนะครับแอดมินก็ เขียนลงตารางเรียบร้อยแล้วนะครับมี4มี3มี0บวก8มี2มี9มี1นะครับ เลขเด่น4ตัวก็มี1มี2มี8มี3นะครับสำหรับเด่น4ตัวนะครับก็มาดูกันนะครับชุดเลขเด่น4ตัวนะครับ8 1 1 1 8 1นะครับ1 1 8 2นะครับ1 2 8 3นะครับ1 8 9 1นะครับสำหรับชุดเด่นนะครับ1 1 8 1นะครับ นอกนั้นเป็นตัวรองนะครับรองไว้เพื่อความชัวร์นะครับผม ก็มาดูชุด3ตัวนะครับผมพี่น้อง ชุด3ตัวก็มีนะครับ ชุด3ตัวก็จะมีนะครับ181นะครับ182นะครับ283 291ครับเป็นตัวรองนะครับ รองไว้เพื่อความชัวร์นะครับผมพี่น้องส่วนตัวเด่นนะครับ818นะครับ182นะครับ ก็มาดูชุดวิ่ง1 1นะครับก็จะมี01นะครับ19นะครับ18นะครับ16นะครับ12นะครับ41นะครับ31นะครับ71นะครับ18นะครับ15นะครับเลขเด่นก็จะติ๊กให้นะครับ19 18 13 71 15นะครับ ทำไมมี18 2ตัวนะครับสงสัยจะออก18นะครับผมพี่น้องนะครับแอดมินก็ติ๊กให้นะครับสำหรับสายเจาะนะครับผมนี่ครับ5คู่นะครับ สำหรับสายวิ่งสายรูดนะครับก็วิ่งเลยนะครับผมถ้าชอบ1นะครับ เอาเด่น2ก็จะมี22นะครับ21นะครับ26นะครับ29นะครับ82นะครับ72นะครับ อ้าว82มาอีกรอบแล้วนะครับ สงสัยจะออกนี่แหละครับ8กับ2นะครับ42นะครับ32นะครับ02นะครับตัวนี้จะเป็น62หรือเปล่านะพี่น้องเนาะที่ขาดหายไป นะครับผมเนาะ ขอโทษขออภัยพี่น้องโอ้ยไม่ใช่62น่าจะเป็น02 22 3น่าจะเป็น5นะพี่น้องเนาะ ขอโทษขอพี่น้องนะ52ตัวนี้เนาะ เลขเด่นก็จะมี21 21 26 29 28 72นะครับสำหรับคนสายวิ่ง2นะครับเจาะให้เรียบร้อยนะครับ สำหรับเด่น3นะครับวิ่ง3นะครับก็ จะมี33นะครับ13 03 43 63 83นะครับ73นะครับ93นะครับ53นะครับ03นะครับแอดมินก็จะติ๊กให้4คู่นะครับมี33 73 83 93 63นะครับ สำหรับเลขที่ออกบ่อยด้วยแล้วก็เลขในตารางด้วยนะครับผมให้ไป5คู่นะครับผมพี่น้องไว้รับชมรับฟังนะครับผมพี่น้อง ก็มาดูระวังเบิ้ลนะครับระวังเบิ้ลก็จะมีนะครับ11นะครับ77นะครับ66นะครับ33นะครับ88นะครับ99นะครับสำหรับชุดระวังเบิ้ลนะครับก็ติ๊กไว้ให้11 77 66นะครับ สำหรับชุดกันเบิ้ลนะครับเลขเบิ้ลก็ชอบออกบ่อยนะครับสำหรับหวยลาวพัฒนานะครับ ครับผมสำหรับวันนี้นะครับแอดมินคิมนำโชคพารวยนะครับก็มานำเสนอนะครับ เลขชุด4ตัวพร้อมเลขวิ่งนะครับเรียบร้อยแล้วนะครับสำหรับงวดวันที่19นะครับเมษายนพ.ศ. 2564นะครับผม สำหรับพี่น้องที่ไม่ชื่นชอบนะครับก็กดเลื่อนผ่านได้นะครับผมพี่น้องนะครับแอดมินก็เอามานำเสนอเพื่อเป็นแนวทางนะครับก็ขอให้พี่น้องโปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมนะครับผมพี่น้องชมเพื่อความบันเทิงนะครับชมเพื่อความรุ้นนะครับชมเพื่อความสนุกนะครับแอดมินไม่สนับสนุนให้พี่น้องนะครับเล่นการพนันใดๆทุกชนิดนะครับผม ครับผมสำหรับวันนี้นะครับ ถ้าพี่น้องที่ชื่นชอบคลิปนี้นะครับผมพี่น้องก่อนจะออกไปนะครับก็อย่าลืมนะครับก็ฝากกด Subscribe นะครับผม กดไลค์กดติดตามนะครับ ให้ทางช่องแอดมินคิมนำโชคพารวยด้วยนะครับผมเพื่อเป็นกำลังใจนะครับให้ผมทำคลิปหวยลาวพัฒนาต่อไปนะครับผม ครับผมสำหรับวันนี้ก็ขอบคุณนะครับน้องๆนะครับเพื่อนๆพี่ๆนะครับที่เข้ามากดไลค์นะครับกดติดตามให้นะครับก็ขอบพระคุณมากนะครับผม ครับผมสำหรับวันนี้ผมก็ขอให้นะครับน้องๆนะครับเพื่อนๆพี่ๆนะครับมีความโชคดีทุกท่านนะครับแล้วก็มีความสุขทุกท่านนะครับ ไว้เจอกันใหม่โอกาสหน้านะครับผมสำหรับวันนี้สวัสดีครับ